นี่ผมโหลดจากเว็บนี้ เดี๋ยวค่อย ชื่อเว็บชื่อว่า โด โดจินสไตล์ ดอท คอม มีหลายภาคอยู่นะ เนี่ยอันนี้ก็ภาคเจ็ด อันนี้โอ้เต็มเลย <laughs> ไอ้นี่ถ้าติ๊กมันเกมมันก็มี ถ้าไปช่วงหน้าท้าย เนี่ยเห็นไหมหน้าท้ายก็มีเกมแทบทุกภาคมียันภาคสิบอะแต่ว่า ซื้อเอาเถอะเอาจริง <laughs> ซื้อเถอะสนับสนุนเขา เนี่ยมีภาคหกภาคเจ็ดภาคแปดเจ็ดจุดห้าภาคแปดหนึ่งถึงห้าก็มี ผมไม่ใช่แบบผมไม่เหมือนน้องผมที่แบบมัน <laughs> น้องผมมันเคย stream ไว้แล้วแบบมัน มันลืมปิด stream แล้วมันก็นั่งอ่านโดจินของมันไปนั่งอ่านนั่งอ่านเป็นชั่วโมงอ่ะ ค่อย แล้วแบบลืมว่าตัวเองกำลัง stream อยู่ <laughs> อันไหนซื้อได้ก็ซื้อใช่อันไหนซื้อได้ก็ซื้อ อันไหนอันไหนซื้อไม่ได้แบบนี้ก็มีให้ <laughs> ไม่มีหลายแนวที่เขียนเลย อะไรวะเนี่ย <laughs> กูเห็นอะไรแปลกๆเมื่อกี้เดี๋ยวไม่เลย เกิดที่อะไรขึ้นเมื่อกี้ ทำไม ทำไมมันถึงมีปืนในนี้ได้ กูไม่เข้าใจ ไอ้เหี้ย เกิดอะไรขึ้นไอ้เหี้ยกูดูภาพเกมไม่ได้ อันนี้หรือเปล่า เกมหลัก
Hey yo, what the fuck?
ไอ้เหี้ย ตะกุยะบ้านได้ถือปืนด้วยเลย เมื่อมีดไม่ใช่คำตอบ ผมบอกให้ถ้าถ้าเลมัวเปลี่ยนมาใช้ลูกซองอะคุณ ไม่มีใครสู้นางได้แล้ว อ๋อ กลุ่มแฟนเกมเฮ้ยมาเบียร์เลยผมเจอตัวหัวหนึ่ง คือแบบตาตึงใจผมมาก นี่ไง นี่ไงผมเจอมาคือแบบตาตึงใจผมมากเลย เรื่องนี้คือแบบ คือทำไมเขาไม่บินเองอะคุณ get ไหม คือลองคิดตามผมนะทุกตัวในโฮอ่ะบินได้หมดเลย แต่พอมาอยู่ในเกมนี้ดันขี่หลังเพื่อนแล้วบิน แต่แบบหน้าหนุกนะ ดูดีเห็นไหม แต่คำวิจารณ์เนี่ยไม่เออ อ่ะคนดูนะนี่คือเกมนี่คือ นี่คือ เกม touhou ที่เป็น fan-made เรามาดู touhou ภาคหลัก เพราะอะไรวะ ทำไมทำไม fan-made ภาคมันดีกว่าภาคหลักวะ คุณอ่าต้องบอกต้องบอกด้วยว่า touhou อ่ะ ดังเฉพาะกลุ่ม แล้วคนรู้จัก touhou ในนามของอะไรในนามของเกมแนว เกมแนวเขาเรียกว่าอะไรวะ หลบลูกกระสุน คุณจะมาแหวกแนวแนวต่อสู้แบบดราก้อนบอลก็แบบมันคนก็ไม่รู้จักกันแล้วเนาะถ้าคนจะรู้จักเกมแนวต่อสู้ touhou ส่วนใหญ่จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ ภาคจุดห้า นามนามของเพลง Bad Apple อะไรวะ ไม่ get มุกวะคุณคืออะไรอะ เออว่าแต่ไอ้ Bad App Bad Apple นี่มามาภาคไหนวะ คือ เพลงที่ดังๆของ touhou ถ้าพูดถึงเกมซาวด์แทร็กที่แบบดังเหี้ยๆเลยนะ ก็มี Bad Apple กับ Night of Night ใช่ไหม แต่ว่าความบันเทิงคือเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเปิดภาคหกให้ดู ภาคหกไม่มี Night of Night อันนี้บอสเนี่ยซากุยะ ได้ยินเสียงเพลงไหม อันนี้ไม่ใช่ Night of Night ใช่ไหม แต่ผมไปคล้ายคลึงกับอีกเพลงหนึ่ง ใช่ จะคลึงคลึงกับอีกเพลงหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่รู้สึกจะไม่ใช่ Night of Night ใช่หรือเปล่าวะ <laughs> อ้าว ใช่ไหม เดี๋ยวนี่เสียงเพลง ไม่ใช่เออ อ่า แจ๊ด กูถามมึงบ่อยเกินตั้งแต่ตั้งแต่ถามเรื่องข้อสอบเมื่อวานแล้ว อืม มีเพลงกี่เพลง คือผมสอบแล้วผมแบบจำคำตอบไม่แม่นไงเลยสอบเสร็จเลยมาถามถามแชทว่ามันมันตอบอันนี้หรือเปล่า แล้วมึงจะไล่มาให้กูทำไมแล้ว Editor Home สองร้อย Official สองร้อย จำไว้นะครับ Official สองร้อยแต่ Official ของเกมโฮมันหมายความว่า Soundtrack แต่คุณรู้อะไรไหมไอ้ Soundtrack สองร้อยนั้นอ่ะ มันสามารถแตกเป็นเพลงได้ ไม่คือคุณต้องรู้ว่า Soundtrack สามารถแต่งเป็นเพลงแต่งเป็นเพลง touhou ได้อย่าง ถ้านับถ้าแบบ กรณีของ อืม อย่าง Night of Night อ่ะ Night of Night สามารถเอาไปแต่งเป็นเพลง ผมเห็นนะประมาณสี่สี่ห้าเพลงเลย ที่มันใช้ Night of Night มาเป็นเทมแล้วก็มาแต่งเพิ่มเอา ก็คือ touhou มีเพลงเยอะขี้เหี้ย เดี๋ยวนะ Night of Night <laughs> อยากรู้ว่าโผล่ภาคไหนวะ Night of Night ใช่ปะวะ Night of Night นี่ปะ Night อัศวินหน้าหรือ Night อัศวินหลังวะ โทโฮ touhou เก้า คือกูข้าม touhou เก้าไงก็เลยไม่รู้ ใช่เหรอ อ๋อใช่นี่ไง แต่มันไม่ใช่แบบเป็นแบบที่เรารู้จักนะ ใช่ไหม ใช่ใช่โผล่มาภาคเก้า อืม และเสียงดูละมุนกว่าด้วย นี่ ของซารุยะดีหน่อยก็ราคาพันสามร้อย นี่คือแบบทำพื้นทำอะไรให้ดีมากเลยนะ ต่างดิใช่ไหมมีพื้นมีอะไรนี่คือแบบทำดีมากเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอะไรแปลก <laughs> เออ คิดว่าเขาคิดว่าใส่กางเกงในไหม คิดว่าใส่ไหม ดูจากภาพมันดูมันจะไม่ใส่เลยยังไงก็ไม่รู้ซูม <laughs> ไม่ใส่เลยนะ ใส่แหละเออ ไม่มีชุดคอสเพลย์ด้วยเหรอวะ โอ้ชุดไปชุดไปขายตรงนี้ขายอย่างนี้เลยเหรอ ผมคิดว่าปกติมันต้องสั่งตัดร้านซะอีกนะเพราะว่า ฮะ เห็นเลย เห็นเลย <laughs> เฮ้ยเราจะเราเปิดดูไม่ได้เลยเดี๋ยว ขวาขวา เอออันไหน สองเก้า ไม่ไม่เราเปิดไม่ได้คุณเราเสียงบิน